สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น subscriber ของช่องอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นผู้ชมใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดดวงนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์นะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ จะเป็นการเปิดดวงความรักใน part ของคนโสดและคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็นมีปัญหาจะรวมกันอยู่ในท้ายคลิปเลยนะคะ ก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ย้ำทุกคลิปเลยเนาะว่า ในส่วนพลังงานอ่านนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่าน แล้วก็อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณในทุกๆคลิปนะคะ เพราะว่าเมย์ก็ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดของคุณในการทำนายดวงเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องปกติมากๆที่ part เรื่องนะคะ หรือว่า story หรือว่าเรื่องราวในคลิปนี้ค่ะ อาจจะมีตรงกับคุณบ้างไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ เป็นเรื่องปกติมากๆนะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ใบแรกให้กับคุณชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยใช่ energy ของคุณไหมนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ใบแรกนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์กันก่อนเลยนะคะ กับสิ่งที่คุณต้องรู้นะ ในบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้อสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านที่ดินคอนโดนะคะ ในบางท่านคุณมี plan เนาะที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่เกี่ยวกับบ้าน หรือว่าที่ดิน หรือว่าคอนโดหลังใหม่นะคะ ในบางท่าน อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในเรื่องของ อารมณ์ของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจำเป็นที่จะต้องเอ่อใจเย็นๆหน่อยนะคะ คุณชาวราศีสิงห์เนาะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอดู energy ของคุณหน่อยนะคะ คุณชาวราศีสิงห์นะ คุณจะได้เช็คด้วยนะคะว่าคลิปนี้เป็นของคุณไหมนะ เดี๋ยวขอดูตัวคุณหน่อยนะคะ คุณชาวราศีสิงห์ไม่แค่รู้สึกว่าตัวคุณนะคะกำลังวางแผนหรือว่ากำลังที่จะตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ได้มีแค่คุณกับเขา คุณดีลกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะนิ่ง แล้วก็คุณนะคะค่อนข้างที่จะ เหมือนดีลกับคนที่เขา เป็นที่นิยมของใครหลายๆคนนะคะ ตัวคุณในเวลาเนี้ยคุณแค่รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องหันมาโฟกัสในเรื่องราวของตัวเอง แล้วก็เดินไปข้างหน้ากับตัวเองไหม ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะมันไม่มีความก้าวหน้านะ อืม ก่อนหน้านี้อะค่ะ คุณเคยเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไร แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความลับอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณแค่รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควร แล้วก็ต้องใช้ความพยายามมากๆเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่าทำไมความรักมันจะต้องพยายามมากขนาดนี้อะเนาะ ณ เวลาเนี้ยค่ะ คุณแค่รู้สึกว่าความรักครั้งนั้นเนี่ย คุณไม่อยากที่จะไปโฟกัสกับมันอีกแล้ว คุณแค่รู้สึกว่าในเวลานี้อะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณอยากที่จะทำงานหนักกับตัวเองอะ อยากที่จะพักผ่อนอยู่กับตัวเอง แล้วก็อยากที่จะไม่สนใจความรักความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไม่ได้อยากสนใจแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาด้วยอะนะคะ ไม่แค่รู้สึกว่าคุณน่าจะเคยให้ใจคนคนหนึ่งไป แล้วก็ความรักที่ผ่านๆมาอะค่ะ มันอาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สาม มือที่สามนะคะ หรือว่าเขาอะค่อนข้างที่จะมี choice มีตัวเลือก มี option ในความสัมพันธ์เยอะ แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ค่อยที่จะคืบหน้า แล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีความชัดเจน ชัดเจนเลยนะคะว่าคุณน่ะไล่คนคนนี้ออกไปจากชีวิตของคุณ ในอดีตนะคะ ไม่แค่รู้สึกว่าคุณน่าจะเคยเจอความรักที่ไม่สมหวัง แล้วก็เป็นความรักที่มีการแอบทำอะไรลับหลังคุณ โดยที่คุณน่ะมารู้ทีหลังแล้วคุณแค่รู้สึกว่าไม่โอเคสักเท่าไหร่ มันเลยส่งผลให้ณปัจจุบันนี้อะค่ะ คุณค่อนข้างที่จะนิ่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสนใจในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่อะนะคะ ให้ energy นี้เป็นของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ในเดือนมีนาคม ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณจะเจอใครไหมนะ ขอดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์เดือนมีนาคมหน่อยค่ะอือฮึชาวราศีสิงห์ค่ะ เมย์ค่ะรู้สึกว่าในเดือนมีนาคมนี้คุณจะได้เจอกับใครบางคนนะคะ ที่เขาจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณในรูปแบบของความเป็นเพื่อนก่อน เขาจะเริ่มจากการเข้าหาคุณด้วยคำว่าเพื่อน ด้วยคำว่า friend นะคะ เขาอะจะเข้ามาหาคุณในเชิงมิตรภาพ และค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในรูปแบบของการแต่งงานมีครอบครัว การที่เขาเข้ามาหาคุณน่ะ มันไม่ได้มีแค่เพื่อนตลอดไปหรอกค่ะ มันไม่ได้มีแค่คำว่าเพื่อนตลอดไปหรอก แต่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบของการเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะ ทีเนี้ยประเด็นเลยอะตัวคุณอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะเคยเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ประสบความสำเร็จมาค่ะ มันเลยทำให้ คุณน่ะไม่ค่อยได้มองหาความรักสักเท่าไหร่ในเวลานี้นะคะ คนคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในระยะยาว อยากที่จะดูแลคุณไปตลอดอะ คุณได้เจอกับคู่แท้ของคุณ ได้เจอกับความรักที่คุณตามหาแล้วอะค่ะ คุณชาวราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นน่ะในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ อย่าเพิ่งไปตัดเขาทิ้ง อย่าเพิ่งตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่อยๆเรียนรู้จักกันไปเรื่อยๆ คุณอาจจะรู้จักกับเขาอยู่แล้วก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นเพื่อนกับเขาอยู่แล้วก็ได้อะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้เจออะ มีแค่รู้สึกว่าคนคนนี้จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในรูปแบบของเพื่อนก่อนนะ เพราะฉะนั้นคุณก็เป็นเพื่อนกับเขาไป ค่อยๆดูกันไปนะคะ เขาเป็นคนโสดนะ ไม่บอกเลย แล้วก็ตัวเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะมีฐานะมั่นคงแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ มั่นคงไปจนถึงร่ำรวยอะค่ะ เขาสามารถที่จะดูแลคุณได้ และถ้าเกิดว่ามีลูกเนี่ย เขาก็สามารถที่จะดูแลลูกได้เช่นกัน คนคนนี้อะค่ะ เขาพร้อมทุกอย่างแล้วนะ เขาขาดอย่างเดียวนั่นก็คือชีวิตคู่นะคะ แล้วก็คนที่จะมาเป็นภรรยาของเขา มาเป็นสามีของเขา ในบางท่านนะคะ คุณอาจจะได้เจอกับชาวต่างชาตินะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือถ้าเขาไม่ใช่คนต่างชาตินะคะ เขาก็จะอยู่คนละที่กับคุณ ทีนี้ในเรื่องของระยะทางเนี่ย ก็จะเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะ แต่เมย์อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์นี้ อย่างที่บอกก็คือมันพัฒนาได้ มันพัฒนาได้ค่ะ แต่ทีเนี้ยติดประเด็นเลยตรงที่ตัวคุณเนาะ คุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคในเรื่องราวของความรักที่ผ่านๆมา มันเลยส่งผลให้ณปัจจุบันเนี้ย คุณแค่รู้สึกว่ากลัวความรักไปเลยในบางท่านนะคะ ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร เพราะว่ากลัวว่า เหตุการณ์เดิมๆอ่ะ มันจะกลับมาสู่ชีวิตของคุณ แต่เมย์แค่อยากจะบอกกับคุณว่า คนใหม่ก็คือคนใหม่ คนเก่าก็คือคนเก่าเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้คุณเปิดใจเรียนรู้จักเขาไปเรื่อยๆนะ มีเกณฑ์สูงมากค่ะว่าในเดือนมีนาคมเนี้ย คุณจะเจอกับคนที่เขาสามารถเป็นคู่ชีวิตให้กับคุณได้ สามารถที่จะเคียงคู่ แล้วก็คอยให้คำปรึกษาคุณ คอยอยู่เคียงข้างคุณนะคะ แล้วก็เป็นรักแท้ของคุณด้วยนะ เขาอะค่อนข้างที่จะชอบคุณ แล้วก็อยากที่จะดูแลคุณ ตัวคุณนั่นแหละที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ของความสับสนว่าจะยังไงดี ไม่ได้สับสนแบบที่คุณแบบมีตัวเลือกเยอะนะ แต่คุณสับสนที่แบบจะจะเปิดใจให้กับเขาไหม หรือว่าจะปิดใจให้กับเขา แต่จากหน้าไพ่อะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจกับคุณเลยนะ ไม่ได้มีเรื่องที่ไม่ดีเลยค่ะ ในความคิดของเขาก็คืออยากที่จะมอบความรักให้กับคุณเท่านั้นนะ เดี๋ยวเมย์ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์หน่อยค่ะ ของเขานะ ราศีพฤษภค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีธนูค่ะ ราศีเมษ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ จะเด่นไปทางธาตุไฟเนี่ยเยอะนะ เดี๋ยวเมย์ขอดูไพ่จิ๋วหน่อยค่ะ อยากบอกอะไรกับคุณนะ การเปลี่ยนแปลงอะค่ะ มันได้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วนะ คุณชาวราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นนะคะ เมย์อยากให้คุณเปิดใจเนาะ แล้วก็พยายามนะคะ มองโลกในแง่ใหม่ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้จากคนคนหนึ่งไปเรื่อยๆนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจแบบปุบปับกระทันหัน เพราะว่าถ้าคุณตามหาความรักนะคะ ความรักเข้ามาหาคุณแล้ว แล้วคนคนนี้อะค่ะ พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณด้วยนะ คุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ เซอร์ไพรส์อะ ที่แบบการที่คุณได้เจอกับคนคนนี้ คุณจะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์อะ มาชอบเราได้ยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าเพื่อนคุณนี่แหละ แอบชอบคุณมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันเซอร์ไพรส์ว่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าเป็นในเชิงของเพื่อนเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากเป็นเพื่อนกันไปแบบเนี้ยเรื่อยๆ แต่คือเขาอะชอบคุณ แล้วก็อยากที่จะดูแลคุณพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณในระยะยาวจริงๆนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนะคะสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะ ผิดพลาดไหนต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชาวราศีสิงห์นะคะใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหานะคะ ก่อนอื่นต้องขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่าไม่สุ่มพลังงานอ่านเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขา ความรู้สึกเขา ความรู้สึกคุณอาจจะสลับกันได้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ใบแรกนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์กันก่อนเลยนะ สิ่งที่คุณต้องรู้คืออะไร คุณชาวราศีสิงห์คะ เมย์อยากให้คุณนะคะ ระวังในเรื่องของมือที่สามนะ แล้วก็ความรัก ที่เกิดจากบุคคลที่สามด้วยอะค่ะ ความรักของคุณเนี่ยอาจจะมีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะคะ อยากให้คุณระวังในเรื่องของมือที่สามด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอดูรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ ไม่รู้นะว่าเหตุการณ์มือที่สามเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นกับคุณหรือยัง แต่เมย์แค่รู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย หนึ่งเลยอะมันมีในเรื่องของอุปสรรค หลาย ๆ ครั้งที่ตัวคุณนะคะ อยากที่จะ move ไปข้างหน้า อยากที่จะ move on กับชีวิตของตัวเอง อยากที่จะไปต่อข้างหน้ากับตัวเอง แต่ทีเนี้ยความรักความมั่นคงที่คุณกับเขาอะยังคงมีอยู่ร่วมกันน่ะค่ะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยดำเนินมาได้เรื่อย ๆ คือการที่จะยังคงมีกันและกันอยู่ในชีวิต ทั้ง ๆ ที่มันก็มีความเสียใจ มีความเจ็บปวดใจอยู่ในนั้นด้วย คุณน่ะได้ไปรับรู้ความลับของเขามา แล้วก็ การที่ตัวเขาอะค่ะทำอะไรลับหลังคุณ ปิดบังคุณ อันเนี้ยไม่ต้องขอพูด คุณน่ะแค่รู้สึกว่าตัวเขาอะค่อนข้างที่จะนิ่งในทุก ๆ ครั้งที่คุณเปิดประเด็นนี้ขึ้นมา หรือว่าคุณหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเคลียร์ค่ะ เขาจะนิ่งในทันที เขาจะไม่ตอบคุณ อาจจะมีพูดบ้าง แต่ก็อาจจะไม่ได้ตอบแบบตรงประเด็น หรือว่าตรงคำถาม หรือว่าคำตอบที่คุณอยากได้ เขาจะให้คุณไม่ได้อะค่ะ แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนกับมันถูกขับเคลื่อนด้วยการมีกันและกันอยู่ แล้วก็การมีความเสียใจด้วยในความสัมพันธ์ คุณน่ะอยากที่จะมองหาช่องทางใหม่ ๆ ให้กับตัวเอง อยากที่จะไปสู่แสงสว่างให้กับตัวเอง อยากที่จะเดินไปข้างหน้า ตัวคุณน่ะรู้นะว่าการที่คุณ move on เนี่ย มันอาจจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่า และการที่คุณ move on นะคะ เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณ แต่เพียงแค่ตัวคุณน่ะยัง move ไม่ได้ในเวลานี้ คุณแค่รู้สึกว่ายังคงมีใจรักเขาอยู่ แล้วก็ยังคงมีความรู้สึกดี ๆ ให้กับเขาอยู่ ยังคงไม่อยาก move on แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ตัวคุณน่ะจะหาหนทางได้นะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเสียใจกับความสัมพันธ์เนี้ยมาเยอะแล้ว ทีเนี้ยตัวคุณน่ะ จะเริ่มมองหาโอกาสนะคะ ที่จะไปต่อกับตัวเอง คุณอาจจะกลับมาโฟกัสในเรื่องราวของตัวเองแล้วอะนะคะ ณ ช่วงเวลาเนี้ย ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังคงมีกันอยู่ไหม เมย์แค่มองว่ามันจะยังคงมีกันอยู่ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าในอนาคตอะ มันมีโอกาสสูงที่ตัวคุณอะจะได้ move on เดี๋ยวเรามาขยายความนะคะ ขอดูความรู้สึกเขา ความรู้สึกคุณหน่อยนะ ขอดูความรู้สึกคุณหน่อยค่ะ อืม อือหือ เหมือนกันเลย โอเค ทีเนี้ยขอดูในความรู้สึกเขาก่อน ตัวเขาอะค่ะ เขารู้นะคะว่าเขาอะทิ้งคุณไว้ ให้คุณต้องเผชิญกับปัญหาเพียงลำพัง ในบางครั้งอะค่ะ เขาปล่อยให้คุณอยู่กับความเสียใจ ในบางครั้งเขาปล่อยให้คุณอยู่กับคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบ คุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากเลยนะ คุณเสียใจมากๆเลยค่ะ เขารู้ ถามว่าทำไมเมย์ถึงพูดว่าคุณเสี่ยง เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เขาอะเหมือนอยู่กับคุณ แล้วก็อาจจะให้ความมั่นคงกับคุณไม่ได้ แล้วก็อาจจะไม่ได้ปรับปรุงตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างกับที่บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาพาคุณไปด้วยนะ แต่ตลอดระยะทางอะค่ะ มันมีอุปสรรคเยอะ และที่สำคัญนะคะ เขามีคุณไว้ในชีวิต แต่ก็ไม่สามารถที่จะดูแลคุณให้คุณมีความสุขได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ คือความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะยังคงมีความเสียใจ มีความเจ็บปวด ตัวเขาอะค่ะ เขาแค่รู้สึกว่าอยากที่จะดูแลคุณให้มากกว่านี้นะ แต่ตัวเขาอะเลิกนิสัยไม่ได้ เขาเลิกนิสัยนั้นๆไม่ได้ นิสัยเสียที่เคยทำกับคุณนะคะ เขาเลิกไม่ได้ หลายๆครั้งที่คุณกลับมา คุณให้โอกาสเขา เขาก็จะทำตัวดี คือความรู้สึกของเขาอะ เขาแค่รู้สึกว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเป็นคนไม่ดี หรือว่าไม่ว่าเขาจะดูแลคุณไม่ดีขนาดไหนเนี่ย คุณจะยังคงให้โอกาส แล้วก็คุณนะคะ จะยังคงอยู่เคียงข้างเขา แล้วก็กลับมามอบความรักให้เหมือนเดิม ปัญหาก็จะจบไป แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ คุณอาจจะเป็นคนที่เวลาที่ปัญหามันเกิดขึ้นน่ะ คุณอาจจะไม่ได้แบบมาทะเลาะกันในทุกๆครั้ง หรือว่าหยิบยกประเด็นขึ้นมาทะเลาะกันในทุกๆครั้ง คุณอาจจะเป็นคนที่แบบโอเค ถ้าให้อภัยแล้วก็คือจบ ถ้าให้อภัยแล้วก็คือ ก็จะไม่พูดอีก แต่ถามว่าในใจคุณอะคิดไหม ในใจคุณอะคิด ในใจคุณอะยังคงมีความเสียใจ ยังคงมีความเจ็บปวดอยู่ แต่เพียงแค่คุณอะอาจจะไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดเป็นประเด็น เขาอะรู้นะว่าเขาอะทำให้คุณน่ะรู้สึกเสียใจ แล้วก็ความผิดพลาดของเขาอะค่ะ มันส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่ทีเนี้ยคนคนนี้ไม่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยน แล้วก็ไม่พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้ากับคุณแบบที่ปรับปรุงตัวเองให้ดีอะ คือเขาเป็นยังไงเขาก็จะเป็นอย่างนั้น หลายๆครั้งที่คุณทะเลาะกัน แล้วก็พูดคุยกัน หาทางออกร่วมกัน คนคนนี้จะเหมือนแบบเอออ เอออกับคุณไป แต่ว่าถามว่าเขาเปลี่ยนตัวเองไหม ไม่ เขาแค่เอออกับคุณไปณช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวคุณเนี่ย คุณแค่รู้สึกเสียใจ แน่นอน เสียใจมากๆเลย ทีเนี้ยถามว่าตัวคุณน่ะกำลังตกอยู่ในสภาวะอะไร ตัวคุณน่ะตกอยู่ในสภาวะของความสับสน คุณสับสนระหว่างคุณจะอยู่กับเขาหรือว่าคุณจะไปต่อกับชีวิตของตัวเอง คุณแค่รู้สึกอยาก move on แล้ว คุณแค่รู้สึกว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับตัวเองแล้ว แต่ประเด็นเลยอะที่ทำให้คุณอะยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ สิ่งเดียวเลยนั่นก็คือความรัก คุณมีความรักให้เขาเยอะมากเลยค่ะ คุณรักเขามากๆเลยนะ คุณเข้าใจเขา คุณพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะให้ความรักของคุณนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดีขึ้น คุณอยากที่จะเป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้ ในขณะที่คุณจะทิ้งเขาไปอะ คุณก็มีความรู้สึกว่ายังทำไม่ได้ คุณยังคงมีความรักให้กับเขาอยู่ คุณมีความลังเลใจอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าจะไปทางไหนดี คือ ระยะทางของคุณนะคะ เส้นทางของคุณณเวลาเนี้ยมันมีสองแยกให้ ให้คุณได้เดินไป ทีเนี้ยมันจะเป็นทางแยกที่ว่าคุณจะไปกับตัวเอง หรือว่าคุณจะไปกับเขาแบบที่ ความเจ็บปวดความเสียใจมันก็จะยังคงอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วถ้าถามถึงคนของคุณเนี่ย ถามว่าเขาอะเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้ไหม มันยากค่ะ คนคนนี้มันยาก หลายๆครั้งอะที่เขาอะอยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณ แต่เขาก็ไม่ทำ ตัวเขาอะค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ฉุดรั้งเขาไว้อยู่นะ ถ้าไม่ใช่มือที่สาม ถ้าไม่ใช่บุคคลที่สาม ก็จะเป็นเรื่องอื่นๆที่เขาให้ความสำคัญมากกว่านะคะ ทีนี้ถามว่าตัวเขาอะ จะปรับปรุงตัวเองให้ดีไหม จากหน้าไพ่เนี่ย คนคนเนี้ยเขาเป็นยังไงเขาก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ แม้ว่าเขาเคยสัญญากับคุณว่าเดี๋ยวเขาจะทำตัวเองให้ดี จะไม่ทำนู่นนั่นนี่ แต่สุดท้ายแล้วอะ คนคนนี้ทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเมย์ขอดูบทสรุปในเดือนมีนาคมหน่อยค่ะ ชาวราศีสิงห์คะเนี่ยบางท่านนะเมย์จะบอกกับคุณนะคะว่า ถ้าคุณเป็นตัวจริงยังไง คุณก็จะยังคงเป็นตัวจริงแบบนั้น ถ้าคุณจะเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ประเด็นเลยคือ คุณจะอดทนกับประเด็นปัญหานี้ได้ไหม ปัญหาต่างๆที่คุณกับเขาเคยทะเลาะกัน และ เคยมีปัญหามาค่ะ มันจะยังคงอยู่นะ แม้ว่าเขาอะ จะเลือกคุณ จะรักคุณ จะขอคุณแต่งงาน หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ แต่นิสัยของเขา สิ่งที่เขาเคยทำ มันจะยังคงอยู่ คุณจะรับได้ไหมอะ คุณจะพยายามอดทนกับกับคนคนนี้ได้ไหมอะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอดทนกับคนคนนี้ได้ แน่นอนว่าเขาเลือกคุณ เขาไม่เลือกบุคคลที่สาม เขาเลือกคุณ แต่ คุณจะต้องยอมรับนะว่า ประเด็นเรื่องมือที่สามเนี่ย มันจะยังคงมีอยู่ และ ในบางครั้งอะค่ะ ต่อให้มือที่สามเนี่ยถอยไปจากชีวิตคุณกับคู่ของคุณ แต่ความรู้สึกของคุณเนี่ย มันก็จะยังเหมือนเดิม คุณเข้าใจที่เมย์พูดใช่ไหมว่า คือความรู้สึกของคนเราอะค่ะ เวลามันเสียไปแล้วอะ มัน มันได้ไม่ทั้งหมดอะ มันได้คืนไม่ทั้งหมด มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ มันจะได้แค่รู้สึกดีขึ้น แต่ถามว่ามันลืมได้ไหมอะ มันลืมไม่ได้หรอกค่ะ คุณจะอยู่กับความรู้สึกนี้ได้ไหมอะ แต่จากหน้าไพ่เนี่ย เขาเลือกคุณแหละ เขาไม่เลือกคนที่สาม เขาไม่เลือกบุคคลที่สาม เขาจะเลือกคุณ เขาจะเลือกคุณนั่นแหละ แต่ประเด็นเลยอะคือความรู้สึกของคุณมากกว่าที่เมย์เป็นห่วง ถ้าเกิดว่าคุณจะไปกับคนคนนี้ แล้วก็จะเริ่มต้นครอบครัว การใช้ชีวิตครอบครัว การใช้ชีวิตคู่กับคนคนนี้อะค่ะ ก็อย่างกับที่บอกว่าเขาก็เลือกคุณ แต่ประเด็นเลยก็คือความรู้สึกต่างๆ ประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้หรือก่อนหน้านี้อะค่ะ มันจะยังไม่หายไป มันจะยังคงมีปัญหาอยู่แบบเนี้ยเรื่อยๆ คนคนนี้เขาเปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอกค่ะ เขาเปลี่ยนนิสัยของเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องยอมรับเลยก็คือ ปัญหาเดิมๆที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นซ้ำๆ เดี๋ยวเมย์ขอดู ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาก็หน่อยนะคะ ธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร ราศีกุมภ์ ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีมีน เดี๋ยวเมย์ขอดูไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่จิ๋วจะบอกอะไรกับคุณ เวลาเท่านั้นเลยค่ะ เวลาเท่านั้นเลยค่ะ ต้องพูดคำว่าเวลา คือใน อี พี เนี้ย พลังงานหน้าไพ่แบบเนี้ย เมย์กลัวโดนทัวร์ลงมากเลย แต่ว่าจากหน้าไพ่เนี่ย เมย์ไม่สามารถที่จะอ่านในรูปแบบของพลังงานบวกได้เลย เพราะว่าจากพลังงานณเวลาเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ toxic มากๆเลยค่ะ แล้ว สิ่งเดียวที่เมย์จะแนะนำคุณนะ นั่นก็คือเวลา เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่เวลามันได้ผ่านไปเรื่อยๆอะ ความรู้สึกของคุณมันก็จะถูกเยียวยาไปเรื่อยๆ ทีเนี้ย ถ้าคนคนนี้ไม่สร้างบาดแผลใหม่ให้กับคุณอะ เดี๋ยวเวลามันจะทำให้สถานการณ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะ มันดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ไม่ไปสร้างเรื่องราวใหม่ๆขึ้นมานะคะ ทางนี้ทางนั้นน่ะตัวคุณน่ะต้องการแค่อย่างเดียวเลย นั่นก็คือเวลา เวลาที่จะรักษาแผลใจตัวเอง เวลาที่จะทำให้ความรู้สึกของคุณดีขึ้น คุณจำเป็นที่จะต้องให้เวลากับทั้งตัวคุณเอง ตัวเขา แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณจำเป็นที่จะต้องให้เวลานะคะ แต่ว่าทุกๆสิ่งอะ เมย์อยากจะบอกกับคุณว่า สิ่งแรกที่คุณควรที่จะทำนั่นก็คือการให้เวลากับตัวเอง การให้เวลากับตัวคุณเองนะคะ คุณให้เวลากับคนคนนี้มาเยอะละ ลองให้เวลากับตัวเองบ้างนะคะ เพื่อคุณจะได้หาทางออกหรือว่าได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองชัดขึ้นนะคะ คุณชาวราศีสิงห์นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนะคะ สุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ